สวยไหม
ส่วน
สวยไหมสวัสดีค่ะกับผมชาวฟองมี่บัตเตอร์นะคะ พร้อมเยอะชิบหายเลย ตอนนี้เราอยู่ที่เขายายเที่ยงที่ที่มีกังหันแบบ ใหญ่ใหญ่เท่าหน้าเรา
หมุนกล้องหน่อย
เที่ยวละ200
เอาละ
ข้างหน้าเหมือนกันนะเนี่ย
เอาละเอาละเริ่มซนละเริ่มซนละ เด็กมีไหม
มีแต่ว่าไม่ค่อยดี
อันนี้ที่อยากดูมั่นคงดี เอาขนาด
ไปกับพี่บ้างเนาะ
เฮ้ยรอด้วยดิ เฮ้ย ไอ้ฟอง ด้วย เฮ้ยขี้เกียจวิ่ง เฮ้ยมันหนา โชคดีที่เอากิมบอลมาด้วยแม่งไม่สั่นเลย
เอากระเป๋าไว้ในนี้
ฮะ
มันหนักไอ้ขึ้นตรงนู้นตรงนี้ขึ้นไม่ไหวหรอก
ทำไมอ่ะ
มันหนัก
โอ้ไม่เสียนนี่หว่า
หนักกว่าเอง สวัสดีค่ะกับผมชอบฟองมี่บัตเตอร์นะคะนี่ก็เลยอยู่ที่เขายายเที่ยง ไม่ร้อนเราว่าถอดเสื้อคลุมได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็น prop เป็น prop <laughs> ญี่ปุ่นอยู่เนาะ
แล้วว่าโบเราไม่ยาวไปหรอก ทัศนศึกษาเป็นต้น
ย้อนแสงได้เยอะ
ใช่จำได้ว่าเราเอาหมวกมา เราจำได้ว่าเราซื้อหมวกมา เอ้ยเราไม่ได้ซื้อหมวกมาเนี่ยนะเนี่ยอันนี้อันเนี้ย
นี่อันนี้ มองไม่เห็นจริงดิ
คอนเทนต์วันนี้เราปั่นจักรยาน เหนื่อยชิบหายเลยเดี๋ยวเราปั่นให้นายนั่ง
แค่นี้เลย ไม่
เอานี่ก็คือเขื่อนลำตะคองอะเหรอใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
แดดแรงมากเลยอะ ถ้ามันเป็นแดดแรงที่มันแบบมันไม่ได้ร้อนมากอะ
เฮ้ยทัศน์ชัดกล้องให้หน่อยดิ ยนขึ้น
เราก็คือเพิ่งสระผมเมื่อคืน
เฮ้ยย้อนแสงทางนี้
มันก็ไอ้นี่ดิ
พูดใกล้ๆไหม
ฮะ
เราไม่ได้เอาไวเลสมาเรา
เออทุกคนเราให้เอาไวเลสมาเสียงมันอาจจะแบบว่า อย่างเงี้ยเลยอุ้ยความบรรยากาศดีมากๆ
ตอนนี้ก็อาจจะสั่นๆนิดนึงเพราะกันสั่นแบตหมด
ดีมาก เราอะสวยอะ มันใหญ่เท่ากันหมดปะ
น่าจะเท่ากันหมด โอเคป่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ไปคลิปตรงนั้น
1 2
กูชอบเต้น
จริง
อุ้ยร้อน ไปกัน
หนึ่งสองครับ
<laughs> ไม่ใส่ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้
จริงเหรอ
ไม่ได้ถ่ายเยอะตรงนี้
ไหนพระอาทิตย์ตก
นู่นพระอาทิตย์ตกนู่นพระอาทิตย์ตก
อีกนิดก็ลงน้ำแล้วทุกคนดูเลย เหมือนนักข่าวเลยอะ
ก็ตอนแรกกะว่าตรงนู้น แต่ก่อนน้ำมันไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้ไปนั่งเล่นไปถ่ายรูปอะไรได้แต่อันเนี้ย
มีสปีดโบ๊ทด้วยอะทำไมมีคนขับสปีดโบ๊ทด้วย มองเห็นปะ น่าสนุกนะ ขี่เรือได้ อยากกินอะแต่กลัวน้ำเยอะมาก <laughs>
อะไรต่อดีล่ะแล้วก็หาได้แต่รูปอะงั้นก็รอเจอกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ไปร้านคาเฟ่
โอเค fail แล้วอ่ะวันเนี้ยแล้วเราก็จะถ่ายรูปหรือมั้งไม่รู้ว่าจะได้เป็นรูปอะไรได้รูปตัวเองหรือเปล่าก็เดี๋ยวเราไปคาเฟ่พรุ่งนี้เลยดีกว่าไป
เอาหัวมง ดำปิด
เมื่อกี้ยังห้ามเหยียบหญ้าอยู่
อุ้ยแต่ย่านุ่มมากเลย
น่าเอาเอิร์ธมากินนะ
ฮะ
ให้เอิร์ธมากินอยู่เนี่ย
ให้แต้วมากิน
บรรยากาศดีแต่ก็ร้อนมากเหมือนกัน
ใช่แล้วหน้ามึงก็ดำมากด้วย เพราะย้อนแสงนะจ๊ะ
อ่ะถ่ายไม่ให้ย้อน
ถ่ายให้ไม่ย้อน
ไม่มี
เนี่ยขนาดไม่ย้อนไม่แต่ขนาดโอเวอร์เลย
<laughs>
เราไม่ค่อยมีคนมา
เขาไม่คุยกับเราลงมาดูอันนี้
อ๋อ
เฮ้ยเธอไม่รู้จักมายาลาบเหรอ
รู้จักแต่ว่าไม่ค่อยได้เห็น
เออเนี่ยไม่ค่อยได้เห็น
เพราะเห็นส่วนใหญ่ก็อยู่ร้านลาบเดียว <laughs> ร้านยำเลยพวกเนี้ย
อ่ะแล้วมันเป็นกระเฉดไม่ใช่เหรอ
ไม่ลาบเนี่ยแหละ
จริงอ่ะ
เออ
ไม่ได้เล่นแบบนี้โคตรนานเลย
ผมจะเหงาอ่ะ แต่ก็ต้องอันนี้จ่อๆใช่ไหม เขาเหงาเลย แต่ท้องฟ้าสวยมากเลย
ฝั่งโน้นนะสวยมากเลย
อากาศดีดี ไอ้หนูทำอะไรไอ้หนู ไอ้หนู
ทำกดไง
ทำมงกุฎอะไร
ไม่เคยทำหรอ ไม่เคยทำให้สาวหรอ
ทำมงกุฎ ไม่เคย
ก็เคยทำได้ไงก็ไม่รู้แต่เห็นเพื่อนเราทำมันก็ทำแบบ ขาดอีกแล้วอ่ะ
ไปเข้าคาเฟ่ ไปเข้าข้างใน
ไปแป๊บนึง
ทำไม
ไม่ว่างเนี่ยทำมงกุฎอยู่
ร้อน
ไม่เป็นไรตรงนี้โล่ง
คาเฟ่ก็อยู่แค่ตรงเนี้ย
ครับ
แล้วมึงเห็นป่าวว่าแดดแรงๆแค่ไหนเนี่ยดู
วิดำหมดเลย
อุ้ย
<laughs> ไปดีกว่าปะ
ไปร้อน
อันนี้เราสั่งอะไรวะโอติน อร่อยแต่ว่าเป็นร้อนในอยู่ อันนี้ของเราของเราอันนี้ของเรา ขอชิมได้ไหม นี่เราใส่หลอดผิดอ่ะ
แล้วไปดูดก้นด้วยเอา มา
มันเป็นหลอดใหญ่ไงมันเอาไว้ดูดน้ำปั่น แต่พี่ไม่ชอบ
ไม่พูดไม่อะไรเลย
มันแบ่งได้ไหม
ไม่ได้ ของเธออะไรของเธออะไร
อันนี้
มันนุ่มของเธอโอริโออย่ามั่ว
กินยังไงอ่ะ
เธอหมายถึงพี่มิ้นหรือลิง เฮ้ยเฮ้ย เอออันนี้ร้านชื่ออะไรอะพี่
ร้านอยู่
ที่ตั้งที่ไหนฮะที่นี่
อยู่ในซอยกองวักเซครับเข้ามาจากหน้าปากซอยสี่แยกไฟแดงในครับประมาณ100 เมตรร้านจะอยู่ขวามือ
อ๋ออันนี้ขายอะไรเป็นหลักฮะที่นี่
ส่วนมากก็จะเป็น ไอศครีม homemade ครับ
อืม
แล้วก็เป็นกาแฟสด
รสไหนขายดีสุดครับพี่ที่นี่
ถ้าเป็นเด็กก็จะเป็นรสนมเนี่ยครับ
อ๋อ
รสนม cookie and cream แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะเป็น rum raisin พวกกาแฟพวกชาพวกนี้
อืมที่เมนูที่ขายดีที่สุดที่นี่คืออะไรอะพี่แบบ
ถ้าขนมก็จะเป็น honey toast อะ
อ๋อเป็นฮันนี่โทสเนาะ
ใช่แล้วก็ถ้าเป็นแล้วก็เป็นเมนูกาแฟนั่นแหละ
อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
แฮ่ อ้าวไม่เห็นนะตอนนี้เขาอยู่กันที่
เขาอยากอ่านมิวเซียม
เมื่อกี้ตอนทางมาใช่ป่ะมันก่อนทางเขาใหญ่ใช่ไหมยี่อธิบายไม่ถูกเลยอ่ะมันเป็นเขาลูกใหญ่ๆใช่ป่ะถ้าใครเคยมาจะเห็นแบบที่เราขี่เข้ามาแล้วมันจะเป็นทางโค้งใช่ไหมแล้วมันอารมณ์เหมือนเรากำลังจะเข้าไปในเขาลูกนั้นนะมันแบบ ทุกคนเมื่อกี้มันสวยมากเลยแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูคือแบบมันสวยจนแบบว่า มันจะร้องไห้
เออแล้วบรรยากาศวันนี้ดีมาก
มันตื้นตันอะบรรยากาศมันดีมากคือแบบปกติก็ขี่รถมาแต่ว่ามันเห็นมันก็ไม่ได้แบบว้าวขนาดนี้พอได้ขี่มอเตอร์ไซค์มันเห็นทุกอย่างแบบ <sighs> ตื้นตัน <laughs> จะร้องไห้เห็นพระจันทร์
เห็นพระจันทร์ด้วยเหรอ โอ้
เห็นเนาะ
เห็น
เราเห็นด้วย แล้วก็เมื่อกี้ไปตรงน้ำผุดเขาปิดเพราะว่า มันเป็นอะไรนะเพราะเรื่องโควิดแหละเขาก็เลยปิดเพราะว่าน้ำอะเขาเอาไปใช้ในหมู่บ้านด้วย
โควิดโควิด อืม
แล้วก็เลยมากันต่อที่อาร์ตไปดีกว่า location คุณปะ เราจะไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่กัน อุ้ยเขาพูดเดิมอีกแล้ว
เอ้ยเป๊ะเลยเอ้ย
ไปกัน ไปกันเลย <laughs> ทุกคนเมื่อกี้เราไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่มาแล้ว รู้สึกดีมากๆกว่ารอบที่แล้วมากๆด้วยรอบที่แล้วอาจจะด้วย อะไรที่อ่อนล้าแหละมั้ง วันนี้เรามาได้รถมอเตอร์ไซค์คือเรามากันหลายวันแล้วแหละวันนี้วันที่2วันนี้ก็คือหยุดพักแล้วก็ได้มาพักแบบพักจริงๆอ่ะก็เลยแบบ รู้สึกดีมากๆรู้สึกสดชื่นมากๆแล้วก็ ไม่รู้ดิ <laughs> คำอธิษฐาน รู้สึกดีอะ <laughs> รู้สึกว่าไปไหว้มาแล้วรู้สึก ดีมากๆบรรยากาศก็ดีมากๆ ไม่ให้เอิร์ธแกว่งให้นั่งหรอกวันเนี้ย
ล่ะ
กลัว อันเนี้ยไม่กล้าให้แกว่งแล้วกลัว
จริงอ่ะ
เออ
เอายืนทำไมล่ะ
<laughs>
เอาซีโอจะได้สบาย
โอ้โห ไม่สบายตั้งแต่ขนของมาปากช่อง วันนี้ยังไม่ได้นั่งชิงช้าเลย เดี๋ยวจะทุกคนดูสภาพเอาสิเมื่อกี้เป็นไอแดงมันเป็นนักสู้มา
ฮะ
บิดมาเต็มที่เลยว่าแต่เราพาไปดูเราคนไปดูนี่ดีกว่า เขาเรียกอะไรนะ อุโบสถลายไม้ทุกคนดูดิ เห็นพระจันทร์ปะ เนี่ย ก็เชื่อในเรื่องพญานาคบอนี่ รอบที่แล้วน้ำมันน้อยกว่านี้นี่
ใช่ก็ฝนตก
เราจำได้ว่าพญานาคน้ำไม่ถึงคอพญานาค หมดสภาพแล้ว
พระจันทร์เริ่มชัดแล้ว พระจันทร์เริ่มสว่างแล้วนะ
จานทักมา
ว่า เฮ้ยสนใจคลิปหน่อยดิโอ
สวยอ่ะ
นู่นเมื่อวานเราไปตรงนู้นมาตรงนู้น
ตรงไหน
นู่นก็หางลมอยู่นู่
มองไม่เห็นเลยอะ
น
โอ๊ย
ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ
ไฟนู้นปะ
เออจะเห็นขาวๆอยู่เป็นสามจุดสามจุดอยู่ตรงนู้น
อันนี้หมอกหรือPMเหนื่อยแล้วอ่ะเมื่อกี้ซิ่งรถมา <laughs> มันสวยมากอ่ะมันแบบ มันตื้นตันอ่ะ <laughs> จะร้องไห้อีกแล้วอ่ะ <laughs>
มันได้พักเหนื่อยจากในเมือง
จริงๆมันต้องพักเหนื่อยแบบ นี่รักมาพักใจจริงๆอ่ะนี่รัก
เหรอ
มันแบบ โอ้โหบรรยากาศมันดีมากเลยอ่ะใครขอประเทศแล้วเป็นช่วงนี้แบบเอ้แต่ว่า ถึงคนก็เยอะอยู่จากรอบที่แล้วที่มานะ รอบที่แล้วมาวันเดียว มาตอนเที่ยงถึงบ่ายสามป่ะไอ้บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็กลับ มาเที่ยวแป๊บนึงแล้วก็กลับ
เราที่แล้วมาแล้วรู้สึกเหนื่อยมันเวลามันน้อยอะ
แต่วันนี้แบบ ตื้นตาตั้งแต่เห็นทางขึ้นเขาใหญ่แล้วอ่ะมันแบบมันสวยมากเลยอ่ะธรรมชาติแบบ
จะร้องแล้วจะร้องแล้ว
<laughs> ดูดิดูหมอกดูเลยดิแล้วดูฟ้าแบบเป็นสีชมพูโคตรโคเรียเลยอ่ะไม่เหมือนประเทศไทยเลยอุ้ยมือน้ำตาไหล
น้ำตาไหล
<laughs> อุ้ยมันแบบ รู้สึกดีอ่ะ
นู่นเราไปดูฝั่งนู้นนู่น
เอ้ยดิ <laughs> น้ำตาไหล
เขาร้องไห้ทำไม
ดีใจอ่ะ
ลองนกยุงด้วยนะ ขอทานนกยุงก่อนเจ้าถิ่น คือเมฆสีชมพูขนาดนี้ส่วนใหญ่ก็เคยเห็นแต่ในภาพวาดอะ
เราเมื่อวานที่ลำตะคองก็สวยมากเหมือนกัน เสียงอะไรเสียงนกยูงเหรอ
อืม
พระจันทร์
เริ่มชัดแล้ว
นี่เราถ่ายทางโทรศัพท์ชัดด้วยอะ น้ำตาไหลหายแล้วยัง <laughs> หายแล้ว นี่วันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ ขอไปคิดแผนก่อน มึงไม่คุยกับกูอ่ะตอนกลับมาถึงบ้านคืนแล้ว เลิกบ้านแล้วนะ โอ้โหเรื่องนี้หิว
ไป
หิว
มาบอกตายแล้ว
ไม่ตายนี่ไงเกิดใหม่แล้วเนี่ยน่ารักจะตายกูเนี่ย สรุปว่าเราไปเที่ยวไปพักผ่อนมา happy มากๆอ้อมปวดตูดมากเลยตอนนี้ <laughs> นั่นแหละก็ ไปไหนมาบ้างวะจำไม่ได้แล้วไปดูในคลิปเอาแล้วกัน ดูมาแล้วดิใช่ปะตอนนี้เป็นคลิปใช่ปะ
เออ
เออที่ดูมานั่นแหละ เว้ยใครมา อันยอง
เอ๊ะมีคนมาต้อนรับอ่ะ
เฮ้ย มองไม่เห็นมันเลยอ่ะ
มันตึ๊บในกล้อง
มึงมารดน้ำต้นไม้ให้กูเหรอ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Fongmii Butter นะคะอย่าลืมกดกระดิ่ง นะคะถ้าอยากให้ไปที่ไหนก็บอกถ้ามีงบแล้วก็จะไปให้มีเวลาด้วยแหละสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย